สนับสนุนโดยกาเนสกระเป๋าเทพแห่งความสำเร็จ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทนะครับ วันนี้ก็ได้พาทุกท่านมาที่ RakDok LaLagoon นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบอกเลยว่าจุดประสงค์แรกที่เราจะมาในวันนี้ก็คือ เราจะมาเล่นกีฬาทางน้ำประเภทหนึ่งนะครับ แต่เนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับครอบครัว บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก สถานที่แห่งนี้นะครับมีหลาย ๆ จุดหรือหลาย ๆ ซีนที่เราสามารถที่จะเลือกช็อตหรือเลือกจุดถ่ายภาพสวย ๆ ไว้ลงอินสตาแกรมหรืออวดเพื่อน ๆ ได้เลยนะครับผมสายถ่ายรูปเหมาะกับที่นี่มาก ๆ เลยนะฮะ และจุดแรกนะครับที่โบ๊ทจะแนะนำให้กับผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้มาดูก็คือจุดนี้เลยนะครับผมซึ่งเป็นจุดที่จะมีการสร้างสะพานยื่นไปตรงในส่วนของบึงนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลย และบวกกับการจัดฉากต่างๆ ที่เขาจัดได้อย่างลงตัวเลยนะทำให้ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่โบ๊ทเชื่อว่าเป็นจุดที่ถ่ายภาพและจะได้ภาพสวยๆเดี๋ยวดูตัวอย่างของโบ๊ทก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากการที่เราเดินสะพานมานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีการหมุนตัวและทำภาพสโลว์สักเล็กน้อยนะครับ 1 2 ฮือโอ้น้ำตูดแล้วนะ <laughs> โอ้โหคิดว่าโจซิงฉือ <laughs> โอ้โห <laughs> นี่พุงเหรอเนี่ย <laughs> ป่องเชียต้องใส่บวมลมนะครับ ไม่น่าอ้าปากเดินรับลมเลยนะครับพุงป่องเลยนะฮะจริงๆปกติเป็นคนพุงแฟบนะกล้ามหน้าท้องนี่เป็นมัดเลยแต่นั่นว่าลมตีเข้ากระเพาะนะฮะ นี่นะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้จะบอกเลยนะครับว่าเป็นแสงช่วงเย็นนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ ว่าอยากจะได้แสงประมาณไหนช่วงเที่ยงหรือช่วงเย็นแต่ผมสำหรับผมรู้สึกว่าช่วงเย็นกำลังดีแล้วมันไม่ร้อนมากนะฮะ โบ๊ทต้องบอกทุกท่านเลยนะครับว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ RakDok LaLagoon ก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดเนี่ย โดยเฉลี่ยผู้เข้าชมเนี่ยจะอยู่หลัก 1,000 ถึง 2,000 คน ต่อวันเลยนะครับผมในวันหยุดหรือวันนักขัตฤกษ์นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสถานที่นี้เนี่ย คึกคักไปด้วยผู้คนที่มาเที่ยวและเยี่ยมชมและถ่ายภาพรวมถึงรับประทานอาหารพาครอบครัวมาเที่ยว ต่างๆนะครับ บอกเลยว่าเนืองแน่น แต่เนื่องณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โควิดนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ที่ก็ประสบปัญหา สถานที่แห่งนี้ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับ ไม่ต่างจากหลาย ๆ ท่านเลย แต่เหนือสิ่งอื่นใดสถานที่แห่งนี้ ยังเปิดตามปกตินะครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อย่างไรก็ตามสำคัญที่สุดคือทุกท่านต้องสู้นะครับ พร้อมที่จะลุย อย่าหยุดเดิน อย่าท้อกับสิ่งที่เจอ อย่าท้อกับสิ่งที่เป็นปัญหา จงเดินสู้ไปกับปัญหานะครับ แก้ปัญหาให้ได้ แล้วมุ่งไปสู่ความสำเร็จ ผมเชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถขวางตัวเราเองได้ สิ่งที่จะขวางได้นั่นคือความท้อหรือตัวเราเองต่างหากที่จะหยุดเดิน โบ๊ทจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ วันนี้สถานที่อย่างนี้ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านเหมือนกัน ไม่ว่าจะธุรกิจใหญ่หรือเล็กมีผลกระทบทั้งหมด แต่มันจะไม่กระทบตัวท่านถ้าท่านยังสู้ต่อนะครับ โบ๊ท และกาเนสเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับผม เดี๋ยวลองไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีอีกหลาย ๆ จุดด้านในเลยนะครับ และส่วนแรกที่ว่าจะพาไปตรงนี้รู้สึกจะเป็นคาเฟ่ LaLagoon นะครับ เป็นคาเฟ่ที่น่าสนใจมากเลยนะฮะ โอ้ หัวเกือบแตกเลยไม่น่าคือ <laughs> นะฮะ เป็นไงครับ ร้านสวยไหมครับ นอกจากร้านจะสวยแล้วคนขายข้างในก็รู้สึกจะสวยมากเหมือนกันนะครับผม <laughs> ไปขอเขาถ่ายรูปได้ไหมอะ <laughs> ไม่สนแล้ววิวสนคนขาย <laughs> ซึ่งคาเฟ่นี้นะครับก็คือคาเฟ่ LaLagoon นะครับ ซึ่งจะมีทั้งกาแฟแล้วก็รวมถึงต้นไม้นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเป็นนักสะสมต้นไม้หรือชอบต้นไม้ต้นไหนนะครับ ที่นี่ก็มีขายให้ทุกท่านด้วยนะ สามารถซื้อกลับบ้านได้เลยไปตกแต่งให้สวยงามเลยนะจ๊ะ และมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่โบ๊ทมองว่าเป็นมุมที่ดูอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้หลาย ๆ ต้น นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวไปจุดต่อไปเลยกันนะครับ ว่าเราจะพาไปที่ไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินน้องๆๆๆๆๆไปนะครับ <laughs> โอ้ลึกลับซับซ้อนมากเลยนะครับมาถึงแล้วนะครับผมมุมที่เราควรจะถ่ายภาพนะจ๊ะจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะมีหลาย ๆ ส่วนให้ถ่ายรูปนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนแรกที่โบ๊ท คิดว่าเป็นส่วนที่สวยมากนะครับ ไม่ควรพลาดที่จะมาถ่าย นะ แต่สำหรับคนกลัวความสูงนะครับ ก็สามารถขึ้นบันไดมาในระดับนี้ คิดท่าไม่ออกไงก็ดูโบ๊ทไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เอียงซ้ายแอนขวาเล็กน้อย บิดนิดนึงนะครับ ปีนขึ้นไปต่อนะครับสำหรับคนที่ไม่กลัวนะฮะก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ลืมเขมวพุงแล้วครับผม <laughs> ยังดีที่มีกระเป๋าสวยช่วยนะครับ ถ้าไม่ได้กระเป๋านี่แย่เลย <laughs> accessory นี่สำคัญเนาะ ใช่ไหมฮะ นี่สักนิดนึงนะฮะนี่หันมามองใครเรียกครับเนี่ย <laughs> เอ๊ะแว่วๆเหมือนได้ยินใครเรียกเลยหันมาดูสักเล็กนิดนึง นะฮะ ลมมันพัดผมเลยเสียทรงเสยสักนิดนะจ๊ะเพื่อความถ่ายรูปที่ลงตัว และอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ จุดนี้ผมว่าหลาย ๆ ท่านชอบนั่นคือกระท่อมร้างกลางป่านะครับ เหมาะกับคู่รักที่มาใหม่นะจ๊ะไม่รู้จะไปไหนก็มาที่นี่ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> สำหรับครอบครัวก็สามารถถ่ายได้นะครับผมพ่อแม่นั่งเก้าอี้ชิงช้าลูกไปโผล่ตรงหน้าต่างก็ได้นะจ๊ะแต่ไม่ควรปีนขึ้นหลังคานะครับเดี๋ยวตกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งเลยนะครับผม ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตรงที่เรามาจากเมื่อกี้แต่ต้องเดินผ่านประตูทะลุมิติสักเล็กน้อยนะครับ และเราก็จะโผล่ไปอีกหนึ่งสถานที่ ชูแว นะฮะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นมุมกระโจมนะฮะ ที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้หลากชนิดโอ้ระวังนะครับ กิ่งเกี่ยวนะ <laughs> เกือบร่วงแล้วไหมล่ะนะครับ เดินก็ต้องระวังกันเล็กน้อยนะครับผมเพื่อภาพสวยๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเละกลับบ้าน มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะดูจาก ท่านผู้ชมคงคิดว่าตรงนี้น่าจะสวยมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีจุดต่างๆ อีกหลายจุดที่สามารถถ่ายรูปได้อีกเยอะเลยนะครับ แล้วแต่จินตนาการของผู้ชมทางบ้าน หรือแล้วแต่ความชอบส่วนตัวเลยนะครับ ซึ่งโบ๊ทมองเลยบอกเลยได้เลยนะครับว่าตรงนี้เนี่ย แค่เราดูแล้วเราก็เกิดจินตนาการหลายๆอย่างแล้วที่เราอยากจะไปถ่าย นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็ต้องระวังเล็กน้อยนะครับ เพราะเดี๋ยวตกน้ำไปไม่มีชุดเปลี่ยนก็แย่นะจ๊ะ RakDok LaLagoon นะครับ ได้จำลองมาจากหมู่บ้านเล็กๆ ริมทะเลสาบ มาทำเป็นร้านอาหารและร้านค้าต่างๆ ถูกเนรมิตขึ้นมาพร้อมกับนิทรรศการดอกไม้กลางแจ้ง ที่จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาจัดแสดงให้กับนักท่องเที่ยวได้ชม ฟรีตลอดทั้งปีนะครับ เมื่ออุดหนุนคูปองและเครื่องดื่มชาดอกไม้ ท่านละ 1 แก้ว เท่านั้นก็สามารถที่จะเข้าไปถ่ายรูปชมสถานที่ฟรีได้เลยนะ หรือกรณีที่ไม่ประสงค์ที่จะดื่มเครื่องดื่มนะครับ ก็สามารถที่จะเสียค่าเข้าชมท่านละ 150 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ สถานที่ตั้ง RakDok LaLagoon นะครับ อยู่บึงไมตรีจิตนะครับผม ถนนไมตรีจิต แขวงสามวาตะวันออก เขตคลองสามวากรุงเทพนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะครับผม อยู่ริมถนนระหว่างซอยไมตรีจิต 34 และ 36 นะครับ สังเกตธงรักดอกที่ประตูทางเข้าได้เลยนะจ๊ะ หรือสำหรับท่านไหนที่ไปไม่ถูกนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปใน Google Map นะครับ แล้วก็ search RakDok LaLagoon ก็เชื่อว่าทุกท่านก็จะไปถูกแล้วล่ะครับผม นะครับ หลังจากที่เราได้ภาพสวยๆ ไปถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับ ที่โบ๊ทจะพามาแนะนำกีฬาทางน้ำอีกหนึ่งประเภทนะครับ นั่นก็คือกีฬา
eFoil
นะครับ ต้องบอกเลยว่าบอร์ดอันนี้เนี่ยราคานะฮะอยู่ที่ 500,000 บาทเลยนะครับผม ในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่ที่เท่านั้นนะครับ บอร์ดอันนี้เนี่ยคือจะเดินเครื่องด้วยใบพัดและเป็นระบบไฟฟ้านะครับ และนี่ก็คือจะเป็นรีโมทนะครับที่ใช้สำหรับ control นะครับ เมื่อเรานอนอยู่ในบอร์ดแล้วเนี่ยเรากดรีโมทคอนโทรลนะครับใบพัดเนี่ยก็จะติดและทำงานและส่งตัวเราไปข้างหน้านะครับ เรามีหน้าที่ที่จะขึ้นทรงตัวนะครับ เพื่อยืน หรือ เราจะนอนก็ได้ก็แล้วแต่นะจ๊ะ นี่นะฮะก็จะเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ ว่าอันดับแรกนะครับ พอหลังจากที่เรานอนไปแล้วเนี่ยก็ให้คุกเข่า พอคุกเข่าแล้วก็ค่อยๆนะครับที่จะ ตั้งหลักนะครับ คือยืนเท้าตาม balance ของตัวเองหา balance ให้เจอนะครับ และหลังจากนั้นก็จะเป็นการ control ใช้ balance ในการ control นะครับ แล้วบวกกับการกดรีโมทเข้าไปด้วยนะครับผมนะฮะ ก็ถึงเวลาของโบ๊ทแล้วนะครับที่จะลองเล่นเป็นครั้งแรกนะครับก็จะเป็นการตะกุกตะกักสักเล็กน้อยนะจ๊ะ โอ้ยนะครับผม โอ้ย ทำไมบอร์ดมันจมลึกขนาดนั้นนะ บอร์ดไม่ดีหรือน้ำหนักเราอ้วนฮึ <laughs> นะครับตอนแรกเบื้องต้นนะครับก็ต้องทดสอบก่อนนะครับว่าความเร็วของเครื่องเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นการนอนแล้วกดไปก่อนนะครับโอ้นะฮะก็จะลอยขึ้นสักเล็กน้อยนะฮะอันนี้ไม่ได้แก้นะครับผมแม่งลอยขึ้นจริงๆนะครับ บอกตรงๆนะครับว่ากีฬาประเภทนี้นะครับ ก็จะต้องมีพื้นฐานของการทรงตัวสักเล็กน้อยนะครับผมก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะ ก็ โบ๊ทเริ่มจากการที่เราเริ่มนอนก่อนนะครับผมพอนอนสักพักหนึ่งทรงตัวเริ่มได้เนี่ยก็เริ่มมีการยืนขึ้นมาสักหน่อยนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่า ก็ต้องหาจังหวะไปเรื่อยๆนะครับแต่โชคดีว่าพอมีพื้นฐานมาอยู่บ้าง นะฮะก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 20 นาทีกว่าจะยืนได้นะครับผมและเสน่ห์ <laughs> ของกีฬานี้นะครับต้องบอกว่าบอร์ดเนี่ยสามารถที่จะ ลอยเหินน้ำได้ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับการกดแล้วก็รวมถึงการ ทรงตัวหรือสร้าง balance นะครับถ้าเราทิ้งน้ำหนักไปด้านหลังเนี่ยบอร์ดก็จะเหินขึ้นมาเลยนะฮะยกขึ้นมาสูงเลยนะครับผมเปรียบเหมือนถ้าพูดง่ายๆก็คล้ายๆเหมือน ซุนหงอคงขี่เมฆนะฮะหรือซุนโงกุลนะครับขี่เมฆเลยนะครับ feel นั้นเลยนะแต่แค่เราอยู่ในน้ำนะจ๊ะ นะฮะ มุมนี้ก็ การ control นะครับการเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับแค่เราทิ้งเนี่ยทิ้งตัวลงน้ำนะครับแค่นี้ก็เปียกแล้วนะครับผม <laughs> ไม่ยากนะครับโอ้โอ้ การทิ้งอันนี้คือวันนี้ที่โบ๊ทมาเล่นนะครับคือโบ๊ทไม่ได้จะมาสอนอะไรนะครับคือจะมาสอนการล้มยังไงให้ดูดีนะครับผม <laughs> ไม่ได้มาเล่นเท่ๆให้ดูเลยครับล้มยังไงให้ดูดีดูปังนะฮะ ได้ภาพสวยๆนะครับผม อันนี้ลอยและแอคนิดนึงอันนี้ลอยจริงๆสามารถลอยได้สูงกว่านี้ด้วยนะครับผม มาแล้วครับท่านี้เนี่ยโคตรถนัดเลยโอ้โห <laughs> ซุปเปอร์แมนมาแล้วครับ บอกเลยนะครับแค่นี้ก็ฟินแล้วนะจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องยืนก็ได้นะยืนมันยากกูนอนดีกว่า <laughs> นี่พอทรงตัวได้เล็กน้อยก็ขี่มาแอคขี่มาแอคนิดนึงนี่ขอให้โพสเปิดได้ภาพดีๆนะฮะ <laughs> แล้วช็อตนี้นะครับเมื่อเล่นเก่งนะครับก็เริ่มออกไกลขึ้นนะฮะ ไปอีกฟากทางโน้น ให้รู้ว่าเราเจ๋ง มาดูนะครับดูนะครับก็ยังไม่วายที่จะร่วงเหมือนเดิม <laughs> นะครับก็ดังคำที่ว่านะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ล่วงไปนะฮะ <laughs> ค่าบริการที่นี่นะครับผมก็ ชั่วโมงละ 2,000 บาท เท่านั้นเองนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปตามเพจได้เลยเพจชื่อไมตรีจิต Water Sport Park นะครับซึ่งทุกวันนะครับก็จะมี staff นะครับคอยดูแลและแนะนำการเล่นให้กับทุกท่านนะครับสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์หรือไม่เคยเล่นกีฬามาก่อนก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับเพราะจะมีทีมงานหรือมีโค้ชในการสอนแนะนำการเล่นให้ทุกท่านด้วยนะครับผม ก็คือพี่กุ๊กนั่นเองที่มาแนะนำเราตั้งแต่เบื้องต้นนะจ๊ะ ก็ยังมี การพายเรือนะครับแคนูแล้วก็เรือ SUP board ด้วยนะครับฉะนั้นผมเชื่อว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้ภาพสวยๆอีกเยอะเลยนะครับในการพายเรือแล้วไปถ่ายรูป แบบสไตล์ feel แฟนนะไม่เร่ง <laughs> เพียงชั่วโมงหนึ่งเท่านั้นแต่อย่าลืมพกครีมกันแดดไปด้วยนะครับเพราะหน้าดำกลับมาแน่นอนนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาเย็นๆแล้วนะครับน่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ5โมงเกือบจะ6โมงแล้วนะครับสถานที่อย่างนี้นะครับก็จะปิดบริการในช่วงประมาณ6โมงเย็นนะครับเพราะว่าสถานที่อย่างนี้ไม่ได้มีไฟไม่ได้มีสปอตไลท์นะก็จะมืดพอสมควรเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับจะเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจอีกหนึ่งจุดใกล้กรุงเทพนะครับสำหรับครอบครัวยามเสาร์อาทิตย์ ไม่รู้จะไปที่ไหนก็สามารถแวะเวียนมาที่นี่ได้เลยนะโบ๊ทแนะนำนะครับ ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับที่โบ๊ทจะวนมาโชว์เพื่อนๆนะครับสำหรับ skill วันนี้โบ๊ทก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs> เจอกันใหม่เทปหน้าขอไปอาบน้ำแป๊บนะจ๊ะ ไม่ไหวแล้ว คอเคล็ดดอกเนี้ยเคล็ดเลยบอกตรง สำหรับคลิปสนุกๆนี้นะครับผมสนับสนุนโดยกาเนสกระเป๋าเทพแห่งความสำเร็จนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไป pre-order ได้ที่ LINE พิมพ์ @ganesh9555 ได้เลยนะครับผม หรือสแกน QR ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ